อืม
ก็ช่วงนี้หลังจากที่เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะครับก็มีกำลังจะมีผลงานละคร2เรื่อง
อืม
ครับแล้วก็กำลังทำซิงเกิลเพลงซึ่งกำลังจะ
อืม
ปล่อยนะครับกำลังจะปล่อย MV วันที่ 28 เมษายนนี้ครับ
อืมชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงเจ็บแล้วเจ็บอีก Again and Again ครับ
อ่าแรงบันดาลใจนี่คือชีวิตส่วนตัวหรือเปล่าเรื่องจริงในชีวิตหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ ก็ อืม
อืม
อาจจะ based on true story นิดนิดหน่อยแต่ว่า
อืม
<laughs> มันก็เป็นเพลงที่แบบ เชื่อว่าคนที่ อกหักอะไรอย่างเงี้ยจะชอบเพลงนี้แต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบเพลงเศร้านะครับ
อืม
มันจะเป็นเพลงที่สนุกสนานโยกได้ฟังใช่มีจังหวะใช่ครับ
อ่า อืม คือตอนนี้คือร้องเพลงทำเพลงด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มีละครด้วย
มีละครด้วยครับ
อ่าแต่ทุกอย่างคือเป็นในนามอิสระหมดเลยเนาะในนามเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเหมือนว่าเขาเรียกว่าบางทีการที่เราเจอบางเรื่องมามันอาจจะทำให้เห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตบิ๊กเอ็มมองงั้นไหม
ใช่ก็มันเหมือน เราออกมาข้างนอกมันเหมือนแบบ
อืม
เรามีอิสระในการ ในทางความคิด
อืม
แล้วก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากทำมากแต่พอ
อืม
ตอนที่เรายังอยู่แบบในสัญญาอย่างเงี้ยบางอย่างเราอาจจะ เกรงใจหรืออาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่าพอออกมาปุ๊บผมก็ลุยเต็มที่เลย
อืม
ผมอยากสานฝันอยากเป็นศิลปินอยากทำเพลง
อืม
หรือว่าการที่เราจะได้รับงานที่มันหลากหลายมากขึ้นได้ร่วมงานกับนักแสดงหลายๆคนที่เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานแม้กระทั่งผู้จัดผู้กำกับบทละครที่มันแปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นใช่ครับ
หน้าใหม่ๆ อืมคือตอนนี้เหมือนเราแบบเริ่มต้นใหม่แล้วเรามองอะไรทุกอย่างเป็นบวกหมดใช่ไหมบิ๊กเอ็ม
ใช่ครับปกติก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วครับ
เออ เอออืมแต่กว่าเราจะมาแบบยืนได้แบบทุกวันนี้มันผ่านความเขาเรียกว่าอะไรความเสียใจความ
<laughs> ผ่านมาก็หนักหนักมาก
ท้อแท้มาเยอะขนาดไหน อืม
มันทำร้ายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับเพราะว่าอย่างที่
อืม
รู้ก็คือเรื่องนี้มัน คือผมไม่เคยเจอข่าวเสียหายไม่เคยเจอเรื่องอะไรแย่ๆแบบนี้แต่เนี่ยมันเป็นครั้งที่เรียกว่าหนักที่สุดในชีวิตของการเป็นนักแสดงเลยก็ว่าได้
อืม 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 มันสั่นสะเทือนเขาเรียกว่าอะไรตัวตนสั่นสะเทือนข้างในเราขนาดไหนบิ๊กเอ็ม
สั่นมาก <laughs> สั่นสะเทือนมากมัน
อืม
เรียกได้ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับแล้วก็
เห็นบอกว่าป่วยหนักเลยเหรอฮะ
จิตใจ
อืม
ใช่ใช่ป่วยป่วยหนักจน
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
กินข้าวไม่ได้จนแบบ กระเพาะน่าจะเป็นแผลอะบางวันก็แบบอ้วกแบบปนเลือดออกมานิดหน่อย
อืม เรียกว่ามัน
แย่สภาพย่ำแย่มากครับ
เออคือแสดงว่าคือเหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้เราแบบมันเหมือนคนที่แตกสลายไหมข้างใน
ประมาณนั้นเลยก็ว่าได้คือเอาจริงๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะ
อืม
ผมไม่ค่อยเป็นห่วงตัวเองนะผมห่วงคนรอบข้างผมห่วงครอบครัวห่วง เพื่อนฝูงคนที่เรารู้จักแม้กระทั่ง ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานคือห่วงความรู้สึกเขามากกว่า
อืม
ใช่เราแบบเป็นคนคิดเยอะนะไงเป็นคนคิดชอบคิดว่าเฮ้ยแบบ
คนอื่นเขาจะ
มันใช่คนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเราเพราะว่าถ้าคนที่รู้จักผมจริงจะรู้ว่าผมแบบเป็นคนที่แบบ
มันจะคิดกับเรายังไง เออ
nice กับทุกคนนะ
อืม เราเคยย้อนกลับไปมองตัวเองไหมบิ๊กเอ็มอุ้ยมัน อะไรมันทำให้เราถึงมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่า
จากแบบพระเอกที่แบบ
ครับ
อยู่ในที่เดิมเราก็ มีศักดิ์ศรีปัง
ปังรุ่ง
ครับ
มีที่ของเราอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ มันก็เป็นสิ่งที่ ผมว่าผมเชื่อใจเป็นคนที่เชื่อใจคนง่ายแล้วก็
อืม
เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเกินไปบางใช่ไม่รอบคอบแล้วก็แบบเวลาที่
ไม่รอบคอบ อืม
เชื่อใจใครอะผมจะให้เต็มร้อยเลย นะครับแล้วก็เป็นคนขี้เกรงใจด้วย
อืม
ซึ่ง บางทีอะเราไม่รู้ว่า คนอื่นที่เข้ามาหาเราเขาต้องการอะไร
อืม
ต้องการผลประโยชน์จากเราหรือเปล่าซึ่งหลังจากเนี้ย ผมกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยตอนนี้คือผมเป็นคนที่ จะคบใครจะคุยกับใครคือระวังตัวเองมาก
อ่ะ
สแกนคนหนักมากตอนนี้
เรียกว่ากลัวในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรคนที่เข้ามาหาเราเยอะขึ้นไหมบิ๊กเอ็มแบบกลัวในการที่จะกลายเป็นคนไม่ไว้ใจคนไปเลยไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่ถึงกับขั้นว่ากลัวนะครับเพราะว่าคือเราเป็นศิลปินเนี่ยเราเป็นดารานักแสดงเราต้องเจอคนเยอะอยู่แล้วเราต้องทำงานร่วมกับ ผู้คนอีกมากมายเพราะฉะนั้นการที่ถ้ากลัวมันก็
ทำงานไม่ได้
จะทำงานยาก <laughs> ใช่มันก็จะทำงานยากเพียงแต่ว่า
ระวัง
คนที่จะใช่คนที่จะคุยด้วยแล้วก็สนิทใจจริงๆอ่ะอันเนี้ยอาจจะต้องแบบศึกษากันนานหน่อย
อืม มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผลบาดแผลหนึ่งในชีวิตเนาะที่ตอนนี้มันเยียวยาดีขึ้นหรือยังสภาพจิตใจอะไรเงี้ย
ก็คงเป็นแผลเป็นแล้วครับ
เออ
<laughs> ใช่ผมว่ามันถึงมันจะดีขึ้นแล้วถึงมันจะไม่มีอะไรแล้วแต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีบาดแผลที่มัน เป็นแผลเป็นอยู่ในจิตใจของเราอยู่
อืม
อืม
มันเป็นสิ่งที่
อ่ะ
แบบจำไม่มีวันลืมแน่นอน
อืม
ต่อ
ถามเรื่อง คดีความหน่อยหลายคนก็แบบเป็นห่วงบิ๊กเอ็มว่าแบบ
ครับ
มันจะมีคดีความอะไรติดตัวมาหรือมีใครมาฟ้องร้องเราอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยคุณเพชรพันปีที่เกี่ยวข้องกับเราอ่ะก็เพิ่งมีข่าวว่าโดนจับหลายคนก็กังวลเฮ้ยมันจะโยงมาถึงบิ๊กเอ็มไหมบิ๊กเอ็มเล่าให้ฟังหน่อยว่า
อ่าฮะ ครับ ก็ตอนนี้ผมมีโอกาสได้ไปชี้แจงนะครับกับทางสบคคือพอดีมีหนังสือเข้ามาแต่ว่ามันเป็นแค่แบบชี้แจงเป็นเกี่ยวกับข่าวหน้าข่าวเล็กๆเองครับซึ่งผมไปชี้แจงเรียบร้อยมาตั้งแต่
มันเกี่ยว
เดือนโอ้นานนานมาสักพักประมาณเดือนก่อนแล้วครับ
อืม
ก็ทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดีแล้วครับ
ประมาณมกรา
ใช่
ใช่ไหม
คือในส่วนของเราเรื่องคดีความ ยังน่าเป็นห่วงไหมหรือว่าไม่แล้ว
สำหรับผมไม่มีเพราะว่าคือผมไม่ได้แบบไปอะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม
ใช่ครับ
อืมก็จะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
ไม่พี่ณวัฒน์เขากันไว้เป็นพยานเราก็ไม่ได้มีส่วนในคดีความที่เกิดขึ้น
อ่ะ พูดถึง
อืม
แล้วเรื่องของที่แบบหลายคนว่าเฮ้ยพี่ณวัฒน์เขาไปฟ้อง อะไรนะหงฟ้าหงอะไรพวกเนี้ยน่ะมันจะมาถึงเราไหมอะไรเงี้ยสำหรับเคสพี่ณวัฒน์
อ่าฮะ ก็คือในส่วนนี้คือทางพี่ณวัฒน์เขาได้กันตัวผมไว้เป็นพยานแล้วครับใช่ครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม อืมถามถึงข่าวของคุณเพชรพันปีหน่อยเห็นบอกบิ๊กเอ็มก็ทราบข่าวในโซเชียลว่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนเขาโดนตำรวจบุกจับเลยในฐานะที่แบบเฮ้ยเรากับเขา
ใช่
มาเคยมาสนิทกับเราอะไรแบบเนี้ยเป็นยังไงได้เห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็
ไม่สนิทรู้จักอะไรอย่างเงี้ยคุณชี้แจงมาเลยคุณต้องพูดเยอะๆเดี๋ยวมันไปตัดไม่ได้
เห็นแล้วก็อืม ไม่รู้จะพูดยังไงอะ ก็ดูแล้วก็อืมก็อืมแค่นั้น
อืม
<laughs> ใช่ครับ
แบบ รู้สึกแบบเวรกรรมไหมหรือว่าแบบมันกรรมตามทันหรืออะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ายังไง
no comment เหรอ
อืมผมไม่อยากให้คือไม่อยากไปว่าใครอะก็
อืม
อืม
มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ
คดีความ
ใช่คดีความกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลเสมออย่างเงี้ย
อืมใครทำผิดก็แบบตามนั้นเนาะ
อืม ใช่ครับ
อืมก็คือ
แบบนั้น
ในฝั่งเขาก็ปล่อยให้เป็นเรื่องกระบวนการกฎหมายของเขาใช่ไหม
ใช่ครับก็
อืม
มันเป็นเรื่องของเขาอะก็เราก็ดูแล้วก็
อืม
เออก็แค่เออ
อืมแต่ถ้าเรารู้ก่อนว่าเขาแบบมีคดีความแบบนี้ เราก็จะไม่ให้เขามายุ่งกับ
<laughs> อ๋อไม่แน่นอนครับไม่แน่นอน
อืม แสดงว่าเหมือน หลายคนก็แบบยังคลุมเครือต้องบอกว่าชาวโซเชียลก็ยังคลุมเครือแบบเอ้ยความสัมพันธ์ว่าถึงแม้บิ๊กเอ็มจะชี้แจงแล้วว่าจะไม่รู้จักกับคุณเพชรพันปีไม่ได้สนิทสนมขนาดนั้นแต่ว่า
ครับ
เราเกี่ยวเนื่องกันด้วยอะไรก็แล้วแต่เนาะ
จริงๆผมมาเกี่ยวข้องกับเขาแบบคือไม่ได้สนิทด้วยซ้ำ
อืมอืม
คือกับเขาน้อยน้อยน้อยมากๆนะครับเพียงแต่ว่าพอมันมีข่าวพอเราเป็นคนมีชื่อเสียงมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นคนพัวพันเยอะอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่
อืม
ไม่ได้สนิทอะไรกันเลยฮะ
อืม อืม
อืม
ก็แสดงความ
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจชัดเจนตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่แรกแล้วโอเค
แต่ก็คือถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขายินดีเขาจะเรียกสอบอะไรก็ยินดีไปถูกไหม
มันจะมีเกี่ยวกับเราไหม
ได้ครับมันไม่น่ามีอะไรแล้วอะฮะมันไม่น่ามีอะไรแล้ว
ไอ้คดีที่เขาโดนเมื่อวานเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเราไหมไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวครับผมว่าไม่เกี่ยวผมว่าไม่เกี่ยว
เป็นเรื่องของเขาที่
ใช่ใช่
ค้าขายเนาะ
ใช่ผมว่าไม่เกี่ยวแน่นอน
อืมอืมโอเคอ่ะทีนี้มาเรื่องผลงานบิ๊กเอ็มหน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับเป็นความเป็นอิสระนักแสดงอิสระแล้วเห็นบอกว่างานละครลุมเลยเหมือนกันหลายๆคนยื่นบทมาให้อะไรอย่างนี้
ก็ตอนนี้ รับแล้วสองเรื่องนะครับเป็นละคร ฟอร์มใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าก็คนละค่ายคนละช่อง
อืม อืม
ครับคือทุกคนจะได้เห็นผมในช่องทางที่มันหลากหลายมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีเขาเรียกอะไร วิธีการในการรับงานละครยังไงบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเป็นนักแสดงในสังกัดเนาะมีพระเอกเป็นเขาก็จะเลือกมาให้แต่เนี้ยต้องพิจารณาเองอ่ะบิ๊กเอ็ม
ครับ
พิจารณายังไงครับ
ก็ ดู ส่วนใหญ่คือตอนนี้ผมจะดูที่บทมากกว่า ถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเออบทนี้มันท้าทายเรายังไม่เคยเล่น นะครับแล้วก็ คือดูอะไรหลายอย่างมากอะดูแบบละเอียดละเอียดมากผมอ่านแม้กระทั่งทรีทเมนต์นู่นนี่นั่นเรื่องย่อคืออ่านแบบประมาณสองรอบอย่างเงี้ยกว่าจะตัดสินใจรับ
อืม
นะครับก็จะให้แม่เนี่ยช่วยดูอีกทางหนึ่งด้วย
อืม
อืม แต่ก็เรียกว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆเนาะที่ได้ลอง
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อืม
ละเอียดมากขึ้นไหมในการดูบทหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็ คือผมมาเป็นคนทำงานละเอียดอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องบทอะ จะพยายามไม่อยากให้คนดูได้เห็นภาพซ้ำๆซะมากกว่าอยากให้คนดูได้เห็น
อืม
character ใหม่ๆบทบาทใหม่ๆแบบ
อืม
story ใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างที่ผ่านมาจะเจอบิ๊กเอ็มเข้าป่านะบิ๊กเอ็มถือ่ปืนบิ๊กเอ็ม
ใช ใช่
บู
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเรื่องผมว่าเรื่องเข้าป่าเนี่ย
ได้เห็นบิ๊กเอ็มในเป็นหนุ่มแบบ เออ
มันห้ามไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่ามันคือในละครไทยมันต้องมีฉากพวกนี้อยู่แล้ว
มันต้องมีเนาะบู
ถึงแม้จะเป็นดราม่า
เออ
ก็ต้องมีอ่ะก็ต้องมีฉากเข้าป่าอยู่ดี
อืมแต่ก็คือเรียกว่าละเอียดมากขึ้นแต่ก็ main จากที่เราชอบก่อนถูกไหมบทถ้าเวลาเลือก
จะดู character อุปนิสัยลักษณะตัวละคร ก่อนแล้วก็ดูบทดู ว่ามันแตกต่างมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือจะพยายามไม่อยากให้แฟนคลับเขา เห็น character ที่มันซ้ำๆนะครับ
อืมก็พยายามจะหามองหาลู่ทางงานใหม่ๆ
ใช่ครับก็คือตอนที่อิสระก็คือ
เนาะ
ทางช่องนู้นช่องนี้ก็คือส่งมาให้ดูแบบหลายเรื่องเหมือนกัน บางเรื่องผมก็จำเป็นที่ต้องแบบขอปฏิเสธไว้ก่อนเพราะว่าบางทีเราไม่อยากให้คนเห็นภาพซ้ำๆอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกอันที่มันดีที่สุดเพราะว่าอยากให้การกลับมาของผมมันแบบ
อืม
มันดีที่สุดอะมันสวยงามอะครับ
อืม อืมกลับมาอีกทีก็คือเพื่อที่จะได้แบบเหมือนเป็นเราคนใหม่ด้วย
ใช่
อ่า เดี๋ยวถามถึงประสบการณ์ไปเล่นคอนเสิร์ตต่างประเทศบ้าง
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างบิ๊กเอ็มวันนั้นอะสบายดีเฟสเนาะ
สบายดีเฟสที่แคลิฟอร์เนียครับ
อืม
ก็ ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นคือผมมาขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยนะครับ
เออ
แล้วก็มีงานอีเวนต์โชว์ตัวที่เกี่ยวกับการร้องเพลงคอนเสิร์ตเนี่ยคือบ่อยบ่อยมากแต่ความรู้สึกมันต่างกันมากด้วยความที่มันอยู่ต่างประเทศแล้วก็
ร้องเพลง
คนที่เขาเรากลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจภาษาไทย
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็เพลงที่เราไปร้องมันก็เป็นเพลงไทยหมดเลย
อืม
เราก็กลัวตรงนี้กลายเป็นว่าเอ้า ทุกคนพูดไทยได้ <laughs> ใช่คือ
มีคนไทยด้วยมีชาติชาติพันธุ์เยอะเอออ่า
มีใช่ใช่มีคนไทยมีลาวมีคนม้งแม้กระทั่งเวลาที่ เราสื่อสารภาษาไทยไปเขาก็ฟังรู้เรื่อง
อืม
เราร้องเพลงไทยไป แป๊บเดียวเขาก็ร้องตามเราได้
อ่า
คือมันแบบโอ้โหมัน Amazing มากแล้วคือคนต่อหน้าเราอะ
อืม
เกือบ7,000คนนะครับมันเป็นงาน
อืม
Music Festival ที่แบบใหญ่ใหญ่มากๆเพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของศิลปินทั่ว Southeast Asia อย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่แล้วก็ เป็นงานแรกของผมหลังจากที่แบบ เป็นอิสระเลยมันเป็นการเปิดตัวสำหรับผมที่แบบยิ่งใหญ่มาก
อืม แล้วปกติมันจะมีแต่นักร้องที่ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้เราเป็นนักแสดงแต่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้บิ๊กเอ็ม
ใช่มันก็ยิ่งแบบโอ้โห
เออ
มันคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เพราะว่าเราจะเสียชื่อเสียงไม่ได้
เออ
เราจะทำให้แฟนคลับผิดหวังไม่ได้ เราคือเหมือนกับว่าเราแบกความเป็นคนไทยอ่ะเราแบกธงชาติเราแบกธงชาติไทยอ่ะ
อ่า
ใช่ไปบนเวทีระดับสากลคือถ้าเราทำออกมาไม่ดีเราร้องเพลงออกมาไม่ดี มันก็ไม่โอเคเพราะว่ามันก็จะส่งผลถึงภาพลักษณ์เอ้ยแบบทำไมนักแสดงมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมแบบ ร้องเพลงก็ห่วยเราไม่อยากได้ยินคำนี้
อืมก็เลยฝึกหนักใช่ไหมกว่าจะไปถึงบนเวทีนั้น
ใช่คือใช่ใช่ครับแล้วก็เพลงก็แต่งมาเพื่อที่สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
ซึ่งโอ้ก็ลุ้นลุ้นมากว่าตอนที่ไปเปิดตัวแบบ แฟนๆที่นู่นเขาจะชอบหรือเปล่ากลายเป็นว่าเปิดไปปุ๊บโอ้โหทุกคนแบบลุกโยกลุกเต้นแล้วก็ ฟังไปแป๊บเดียวร้องตามได้
เออ
ผมส่งไมค์ให้ก็ร้องได้อย่างเงี้ยแล้วก็ พอไปงาน meeting พอจัดงานพอเสร็จงานคอนเสิร์ตพอไปงาน meeting เขาก็เรียกร้องอยากฟังอีก
อืม
แบบเอาเพลงนี้อีกเอาเพลงนี้อีกร้องประมาณ2-3รอบคือทุกคนแบบชอบชอบมาก
อืมแล้วเราติดใจไหมบรรยากาศงาน festival แบบนี้เนี่ย
ๆติดใจครับชอบผมชอบอะไรที่แบบ
เออ
คนเยอะๆ
ใหญ่ๆคนเยอะๆเออ
<laughs> ใช่ผมชอบคนเยอะๆครับ
อืม
มันดูแบบมีพลังดีเพราะว่าอย่างเวลาที่เราร้องคือ ส่งเสียงหรือว่ายกมือแบบอะไรคือทุกคนแบบพร้อมเพรียงกันมาก
อ่า
ที่โน่นนะ
ก็ปูทางไปเผื่อในอนาคตอาจจะได้ควบอีกตำแหน่งชัดเจนศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นของการเป็นศิลปิน
<laughs> ก็ยินดีเนาะ อ่า
คือทุกคนจะได้เห็นผมแบบในฐานะนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นศิลปินด้วยคือตอนนี้ก็เหมือนกับ เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเพียงแต่ว่ามันเป็นคือ beginning อะครับ
อืม
ใช่ก็เพิ่งปล่อยออกมาเพลงแรกวันที่28นี้
อืมเริ่มต้นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนถามเรื่องสุขภาพจิตใจนิดนึงเนาะบิ๊กเอ็มก่อนหน้านี้ที่เราหนักๆนี่มีถึงขั้นไปหาหมอไหม
ครับ
ปรึกษาจิตแพทย์ไหม
อืมไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า คือผมอะเป็นคนที่ ชอบไหว้พระอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้นั่งสมาธิบ้างเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนที่รักตัวเองมาก
อืม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอาจจะมีเครียดบ้างคือเรื่องความเครียดมันห้ามกันไม่ได้
อืม
นอนไม่หลับนี่มีแน่นอน
อืม
ก็ต้องแบบพยายามคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จบคือช่วงนั้นที่ผมคิดผมจะคิดอย่างนี้
อืม
แต่ไอ้เรื่องแบบจะต้องไปพบจิตแพทย์ไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
เรายังรู้ตัวว่าเราเอาอยู่อยู่ ผ่านไปได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมนอนไม่หลับได้กี่วันบิ๊กเอ็มตอนนั้น นานไหมบางคนแบบ3 วันติด
นานมากก็เกือบ2 อาทิตย์
ที่นอนไม่หลับเลยติดติดกัน
ใช่ครับใช่ครับเกือบ2 อาทิตย์แต่ พอได้ออกมาพูดได้ออกมาอะไรมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นเริ่มทานอะไรได้มากขึ้นกลับมาออกกำลังกายดูแลตัวเองอย่างเงี้ย
อืมซึ่งก็คือทุกวันนี้ก็แข็งแรงละ
ทุกวันนี้ strong
ใช้คำนั้นได้ไหม
<laughs> strong มาก
<laughs> เออ
นะครับ
อืม
กินจนแม่ต้องห้ามว่าพอแล้วไม่ต้องกิน
เออ
<laughs> จะกินเยอะเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านให้กำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ให้กำลังใจเยอะมากเยอะเพราะว่า คือครอบครัวเป็นสถาบันแรกอยู่แล้วทุกคนต้องมีแล้วก็ทุกคนก็ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องได้รับก็คือกำลังใจจากครอบครัวนี่แหละ
อืมคุณแม่มีคำพูดไหนที่คุณแม่พูดแล้วเราแบบโอเค move on ได้เลยผ่านไปได้
ก็ แม่บอกว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปลุกขึ้นมาสู้ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเจออะไรที่มัน หนักหนาสาหัสมากกว่านี้แค่เรื่องแค่เนี้ย เรื่องที่เราแบบไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นต้นเรื่องเลยแต่ว่าเราจะต้องมาพัวพันทำไมจะต้องยอมแพ้
อืม
นะครับกว่าจะมีทุกวันนี้ได้มันใช่มันโอกาสมันคือทุกคนอยากมายืนจุดนี้อ่ะ
ยากมาก อืม
มันเป็นโอกาสที่แบบ1 ในล้าน1 ใน 10 ล้านแต่คือคุณจะยอมเสียโอกาสไปเพียงเพราะเรื่องแค่นี้เหรอ
อืม
ผมก็เลยโอเค
ฮึดสู้
ใช่
ยังมีแรงไปต่อ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อฝากบอกอะไรแฟนๆเนาะที่เขารอผลงานเราดูที่เขาแบบเออยังให้กำลังใจเราให้โอกาสเราเนี่ย
ครับก็อดใจรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆที่กำลัง รอผลงานของผมก็เดี๋ยวน่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับกับผลงานละครทั้ง2เรื่องรอดูว่าจะเป็นเรื่องอะไรเล่นคู่กับใคร ค่ายไหนช่องไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ที่ไม่ต้องรอก็คือ ซิงเกิลเพลงของผมนะครับในฐานะศิลปินเต็มตัวครั้งแรกก็คือจะปล่อยในวันที่ 28 เมษายนนี้พร้อมกับมิวสิกวิดีโอ นะครับทางช่อง Asgard Music Record นะครับยังไงก็รอฟังรอติดตามชมแล้วก็ช่วยปั่นยอดวิวให้ด้วยนะครับ
ชื่อเพลง
<laughs> ชื่อเพลงเจ็บแล้วเจ็บอีก Again and Again ครับ